สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนะสัตตะนะคะสำหรับคลิปนี้นะเนะจะมาเล่าเกี่ยวกับ ที่ตัวเองไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะคะเกี่ยวกับเรื่องการป่วยของตัวเองซึ่งคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะเพราะว่า มันจะเป็นเขาเรียกว่าวิธีการเนาะที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายอย่างดีเลยค่ะไปฟังกันนะคะว่าเป็นแบบไหนค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องอนุโมทนาบุญนะกับใครที่ไปทำบุญกฐินเนาะตามวัดต่างๆนะคะขอให้ทุกคนนะที่ไปทำบุญได้มีจิตที่เขาเรียกว่าผ่องใสเนาะแล้วก็เก็บ ประสบการณ์ที่ดีเกี่ยวกับกิจกรรมในการร่วมบุญเอาไว้นะคะอนุโมทนาสาธุนะคะ สำหรับ เนเนี่ยคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองเกี่ยวกับที่ตัวเองหายไป สองสาม วันที่ไม่ได้ทำคลิปเนื่องจากว่าไม่สบายนะคะไม่สบายคือ เวียนหัวแล้วก็ความดันขึ้น แล้วก็ต้องนอน เวียนหัวอยู่ตลอดแล้วก็ต้องดมยาดมนะเพื่อนๆ คืออย่างนี้วันนี้ก็เลยจะถือโอกาสมาแชร์ประสบการณ์เพื่อจะเป็นวิทยาทานแล้วก็ประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนในช่องด้วยนะอื่นนะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวใครตัวเราเนาะหมายความว่าไม่มีใครผิดใครถูกนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนเนะเนี่ยเคารพของทุกๆศาสตร์เพียงแต่ว่าเนะเนี่ยเอาตัวเองมาทดลองรักษาแนวธรรมชาติบำบัดแล้วก็ จะมาเล่าประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆฟังซึ่งมันอาจจะไม่ไม่ถูกในแบบของคนอื่นแต่ว่าในมันถูกกับแบบของเราหมายความว่ามันถูกกับตัวเราเนาะแล้วเราใช้แล้วมันได้ผลดีกับเราแบบเนี้ยก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังส่วนในศาสตร์ของเพื่อนๆกินอย่างอื่นที่ดีเนี่ยก็เคารพทุกๆศาสตร์นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะเอาตัวเราไปเป็นบรรทัดฐานกับทุกๆคนไม่ได้นะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อไปก่อนลองทดลองแล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวเราเองเหมือนดั่งที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้ในกาลามสูตรเนาะก็คือว่าอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าเราจะได้พิสูจน์แล้วเมื่อเราพิสูจน์แล้วมันดีกับเราก็คือว่าเราอยู่แล้วมีความสุขอะเนาะแล้วมันรู้สึกอ่ารู้สึกดีอะเพื่อนๆบางทีเราจะไปเอาแบบอย่างคนอื่นแล้วเราทำแล้วเรารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ย เน็กก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะดีนะซึ่งเรื่องราวที่จะเล่าอันเนี้ยก็คือเป็นประสบการณ์จากการดูแลสุขภาพของตัวเนเองซึ่งเนเนี่ยใช้แนวธรรมชาติบำบัดเป็นหลักนะคะ ลองไปฟังดูค่ะช่วงที่หลังที่ผ่านมาเนี่ยเนพยายาม save ตัวเองด้วยการกินน้อยเนื่องจาก เราเราก็สังเกตการกินนะว่าอะไรที่ทำให้เราไม่สบายมึนหัวปวดหัว ค่อนข้างจะ save อาหารเยอะมากบางวันเนี่ยเนจะไม่กินอะไรเลยก็คือกิน บางทีกินผักชนิดเดียวทั้งวันอย่างนี้นะคะ หรือบางทีก็กินกล้วยทั้งวัน คือมันเป็นการทดลองให้กับตัวเองด้วย คือการเกิดการป่วยนะคะเพื่อนๆมันจะมีอยู่สองแบบ คือร่างกายเนี่ยมีเขาเรียกกรรมพันธุ์ หรือจะเรียกว่าพันธุกรรม ดี เอ็น เอ ยีนอะไรก็แล้วแต่ที่ป่วยมาเนาะมันจะมีถ้าไปตรวจจะเจอนะคะ หนึ่ง กับ สอง ก็คือร่างกายเนี่ยมีพิษเกิน คนที่มีพิษเกินเนี่ยวิธีการแก้ง่ายๆมากเลยก็คือแค่หยุดพิษ หยุดพิษ แล้วก็ระบายพิษ แล้วกินปกติ กินปกติ กินพืช กินผัก กินของปกติไม่ต้องเสริมอะไรมากมาย เอาจริงๆนะคะ ในส่วนของคนที่พิษเกิน แต่ของเนะเนี่ยรู้ตัวว่าเราเป็นคนที่บกพร่องมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าเกิดมาเราจะปวดหัว แล้วก็ไม่ขับถ่ายมาตั้งแต่เด็กนะ แต่ทีนี้ว่า ด้วยความที่เหมือนบางครั้งเนาะมันก็เหมือน <laughs> จะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี จนกระทั่งเดี๋ยวเนจะเล่าให้ฟังนะคะ จนกระทั่งคือว่าอาการปวดหัวของเราเนี่ยดีขึ้น คือเนเนี่ยหยุดใช้ยามานานเลยหลังจากที่กินอาหารแบบ แบบสุขภาพที่เนกินเนาะ แต่ช่วงหลังมาเนี่ยมาเริ่มอาการที่ว่าหายไปเนี่ยนะคะ เราก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร เพราะเราเคร่งเครียดเกินไปหรืออะไรยังไง คุณอาเนี่ยก็เลยบอกว่าให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลจะได้รู้ เพราะว่าคือคุณอาเนี่ยก็เห็นเนะกินน้อยเนาะ ไม่ไม่คือช่วงหลังมาเนี่ยที่น้ำหนักลดไปสองกิโลไม่กินเนื้อสัตว์เลย ไม่กินไข่ด้วยนะคะ กินธัญพืช กินแบบ เอ่อกินผักกินพืชอะไม่ได้กินเนื้อสัตว์ ไม่มีเนื้อสัตว์เลย อืมแล้วเพื่อเราจะเซฟร่างกายว่าเอ๊ะแต่เราก็ยังรู้สึกว่าร่างกายไม่ดีขึ้น ทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเออก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ได้ใช้บริการของโรงพยาบาล ก็เป็นปีแล้วนะคะ เพราะว่าเราเป็นอะไรเราก็ช่วงหลังมาเราก็ไม่ได้แทบไม่ได้ใช้ยาอะไรเลย เมื่อก่อนน่ะเป็นคนที่ใช้ยาเยอะมาก กินทุกวัน ยา โรคกระเพาะ จะมีตัวแรงตัวเบาเนาะ แล้วก็ยาแก้ปวดก็จะมีชนิดแรงก็คือทรามาดอน คือกินยาเยอะมากอะค่ะ มันถ้าอธิบายยาเนี่ยจะเยอะ <laughs> แล้วก็หยุดกินมาเนาะ ไม่ได้กินยาเลยนะ จนกระทั่งมามีอาการนี่แหละ ก็เลยไปหาหมอตรวจ อ่า พอไปตรวจปรากฏผลปรากฏนะคะเพื่อนๆ <coughs> ผลปรากฏว่า ค่าไต จริงๆเขามีแผ่นเอ็กซเรย์มาให้ด้วยนะ ตรวจทุกอย่างเลยนะคะ ตรวจ ตรวจค่าเลือด ค่า ทุกอย่างนั่นแหละ สรุปก็คือค่าไตอยู่ที่ค่ากรองไต ศูนย์จุดเจ็ดสาม ตับทั้งสามตัวปกติ <laughs> คือสรุปแล้วปกติทั้งหมดเลยค่ะ อ่ะ คือนี้จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าน้ำตาลก็ปกตินะ จะเล่า ปอดปกติหัวใจไม่เต้นผิดจังหวะ หัวใจไม่โต คือ ค่าไทรอยด์ คือปกติทั้งหมดนะคะ เพราะตรวจทั้งหมด แต่ก่อนหน้านี้คุณหมอบอกอย่างนี้ คุณหมอเขาก็จะถามประวัตินะว่ากินอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย ก็บอกเขาไปตรงๆว่ากินถั่งเช่า กินเถาวัลย์เปรียง กินเบต้ากลูแคน กินอะไรก็กินก็จะบอกหมอไปหมดว่ากินอะไรบ้าง แล้วหมอเขาก็จะบอกว่า เออ ไม่ดีนะเนี่ยกินแล้วมันมีผลต่อตับต่อไตเนาะ เราก็แต่เราอ่ะแต่เนี้ยเป็นคนที่กินมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เราเราก็เชื่อมั่นในอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะ แล้วจริงๆอ่ะเคยตรวจบ่อย ไม่เคยมีเรื่องของตับของไตแล้ว แล้วทีนี้วันนี้ก็มาตรวจก็มันก็ผลปรากฏมันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องตับเรื่องไตเรื่องอะไรเนาะ แต่มันมีปัญหาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สรุปแล้วหมอเขาไปเจอ ซึ่งจริงๆอ่ะมันเจอมานานแล้วนะ แต่เนี้ยเป็นคนที่ต้องใช้คำว่าเผลอเลอเนาะ อ่าเขาเรียกว่าพาหะ หรือว่าทาลัสซีเมียเนาะ เป็นแบบมันเหมือนโรคที่เม็ดเลือดแดงมันแตกมันตายเร็วอะคือปกติเขาจะมีอายุกันเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหรือไง ถ้าเนจำไม่ผิด แต่ของเคสที่เป็นพาหะแฝงเนี่ย มันจะเป็นแบบว่าเหมือนเม็ดเลือดแดงมันจะมันจะตายเร็ว พอมันตายเร็วปุ๊บร่างกายมันก็จะขาดเลือดเนาะ ซึ่งคุณหมอก็จะบอกว่าของเราเนี่ยเป็น เป็นเหมือนตอนที่แบบถ้าเรามีลูก เราก็จะแบบเลือดมันจะออกเยอะ เวลามีประจำเดือนก็จะมีเยอะมากแบบทรมานอะไรลักษณะอย่างเงี้ย ซึ่งเออมันก็ใช่ แต่เนี้ยจำได้ว่าตรวจเจอตอนที่ก่อนจะท้องก่อนที่จะคลอดลูก ตอนที่จะมีลูกตอนนั้น แต่คือเราไม่มีความรู้ไงคะ เพราะตอนนั้นน่ะเราไม่ได้มานั่งสนใจเรื่องพวกนี้เนาะ อันนี้ยอมรับนะ มันเลยทำให้เนกลับไปย้อนว่าเออสมัยเด็กๆเนี่ยเราปวดหัวมาตลอดเลย เราก็เพิ่งรู้ว่ามันเกิดจากภาวะของเลือดจางเนาะ คุณหมอท่านก็บอกว่าตัวเราเนี่ยสมมุติว่ามีเลือดอยู่สามถุง อุปมาว่าตัวเราเนี่ยมีขาดเลือดไปอีกสองถุงอ่ะ คือถ้าไปให้เลือดอ่ะมันก็จะไม่มึนหัวไม่เวียนแบบนี้ มันก็เลยทำให้เรามานั่งย้อนไปเนาะ อ๋ออ๋อ คืออย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ภาวะขาดเลือดของนี้เนี่ยเกิดจากความบกพร่องที่มาแต่พันธุกรรมเนาะ มีมาแต่กำเนิด ซึ่งภาวะการขาดเลือดเนี่ยมันมีได้หลายแบบนะ เพราะเหมือนเหมือนโรคความดันก็เช่นเดียวกัน คือเนไปที่โรงพยาบาลเนี่ยความดันมันสูง แต่คุณหมอก็สรุปว่าพักผ่อนน้อย แล้วก็ความเครียดด้วยรวมถึงเลือดมันน้อยด้วยเนาะ คือเลือดมันน้อยอ่ะมันจะสูบฉีดให้ทั่วร่างกายมันก็มีน้อยมันก็ต้องดันเยอะ แล้วช่วงหลังมาเนี่ยเนกินน้อยมากเลยค่ะ น้ำหนักลดไปสองกิโล เพราะเหมือนเราต้องการเซฟอาหาร เราลองผิดลองถูกเนาะว่าเรากินอะไรผิดเพี้ยนไปหรือเปล่า เราก็กินน้อยลงมากเลยค่ะ มันก็เลยมีผลทำให้ยิ่งเลือดน้อยด้วยนะ แล้วพอเสร็จแล้วคือแล้วเราอะตัวนี้เองเนี่ย มีความบกพร่องเรื่องเรื่องเลือดอยู่แล้วนะคะบางคนไม่เป็นนะคือไม่ได้เนจะบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่า โรคแต่ละโรคอะแล้วแต่ใครแล้วแต่มันเนาะมันอยู่ที่ว่า หมอที่ดีที่สุดอะก็คือตัวเราเองต้องตรวจสอบ อ่าส่วนนี้จะให้ความรู้แบบนี้นะคะเป็นเป็นแบบประสบการณ์ดีๆเนาะก็คือว่า ไอการที่เลือดของเราเนี่ยมันจะพร่องไป อย่างหนึ่งของเนถือว่าธนาคารนะเราเรียกเลือดว่าธนาคารนะธนาคารเลือดของเนเนี่ย มันต้นทุนมันต่ำอยู่แล้วเนาะ เมื่อต้นทุนต่ำเวลาที่เราเนี่ยทำอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็จะพร่องเยอะการที่เลือดจะพร่องหรือธนาคารเลือดจะลดน้อยลงมันมีปัจจัยคือหนึ่งอาหารการกิน กินอาหารกรดเยอะๆมันก็จะทำให้บกพร่องเนาะ กินอาหารที่เป็นอาหารขยะหรือว่าของที่ไม่ดีอย่างเงี้ย แต่มันก็มีแต่อย่างนี้นะเพื่อนๆมันเป็นข้อตั้งข้อสังเกตนิดนึงว่า แต่ถ้าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลือดระบบหลอดเลือดแล้วก็หัวใจเนี่ยการกินเนื้อนมไข่พวกนี้จะมีผลดีต่อระบบหลอดเลือดและหัวใจแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยคนคนนั้นก็ไม่ได้ก็ต้องไม่มีเขาเรียกภาวะที่จะเป็นเซลล์มะเร็งเนาะหนึ่งสองก็ต้องแบบต้องดูเรื่องว่า นมเนี่ยมันก็แฝงมาด้วยภูมิแพ้นมวัวแบบเนี้ยคือเรากินอ่ะเราก็ต้องมีเขาเรียกมีชั้นเชิงมีหลายมุมเนาะอย่างนี้อาจจะไปกินนมแพะอย่างนี้ก็ได้มันก็ต้องป้องกันภูมิแพ้แต่มันก็จะดีกับระบบเลือดและหัวใจของเนะลักษณะแบบนี้นะคะ อ่าทีนี้ปัจจัยที่จะทำให้เลือดของเราเนี่ย ลดลงอีกลดลงได้อีกก็คืออันดับที่เยอะที่สุดก็คือเรื่องอาหาร แต่หลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะคุณเนก็กินอาหารที่แบบปลอดภัยใช่แต่ว่าเนี่ยเป็นอยู่ในโหมดของการบกพร่องเรื่องของภาวะที่เม็ดเลือดแดงมันตายเร็วเนาะมัน มันแตกเร็วเราก็ต้องเพิ่มธาตุเหล็กเพิ่มโฟลิกลักษณะแบบเนี้ย ซึ่งแต่เราเนี่ยไม่ไม่ได้เน้นตรงนี้ไงคะ แต่ตอนหลังเนี่ยพอหลังจากตรวจมามันเลยทำให้เนะกลับมาไปซื้อไปซื้ออาหารเสริมที่เป็นกรดโฟลิกมาทานนะ แล้วก็กินเฮโมวิตแต่เรากินเฮโมวิตเนี่ยก็กินระยะสั้นๆนะคะเพื่อตอนนี้ก็ทำคือเนะเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบกินพวกธาตุเหล็กหรือว่าวิตามินพวกนี้เหตุผลก็เพราะว่ากินแล้วมันจะถ่ายแข็งแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ขับถ่ายยากมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเนาะอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกนี้เราก็จะถ่ายยากไงคะนี่ก็เลยไม่กินพวกนี้อันนี้เหตุผลหนึ่งที่ไม่กินแต่จำได้ว่าตอนสมัยที่ท้องลูกเนี่ย หมอบังคับว่าจะต้องกิน และในช่วงนั้นน่ะเราไม่เคยเป็นโรคอะไร <laughs> ไม่เคยปวดหัวไม่เคยเป็นอะไรเลย ซึ่งอันนี้เป็นความคิดของเนเองนะว่าเนก็เลยตั้งข้อสังเกตตัวเองว่าอ๋อแท้จริงแล้วเนี่ยเราเกิดภาวะจากการที่เลือดเราจางเลือดเราน้อยเราก็จึงมีอาการเพราะว่าเราก็แทบจะไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะและยิ่งผลการตรวจออกมาเนี่ย ตับไตไส้พุงหัวใจ ไทรอยด์อะไรเงี้ยทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ก็มาสรุปกับตัวเองได้ว่านี่แหละเกิดจากภาวะที่เลือดนี่แหละเป็นอย่างนี้ ค่ะ แล้วอีกอันนึงปัจจัยที่ทำให้เลือดของเราจางลงอย่างที่เนบอกเนาะ ก็คืออาหาร อาหารที่เป็นอาหารขยะ อาหารไม่ดีทั้งหลาย เหล้าบุหรี่นะคะ แล้วก็รวมถึงยาด้วยนะ เพราะว่ายามันเป็นกรดเนาะ พอเรากินยามากๆ คนไปทำคีโมมาอย่างเงี้ย เลือดก็จะน้อยลงเป็นปกติมากเลยค่ะ เพราะว่าภาวะที่ทำให้เลือดน้อยเนาะ พอมันมีกรดปุ๊บ ร่างกายเนี่ยจะต้องใช้อาศัยเลือดในการที่จะไป ไปลำเลียงอาหารให้กับทุกส่วนของร่างกายนะคะ เมื่อโดนกรดมากๆ เลือด ร่างกายก็ต้องดึงเลือดออกมาใช้ดึง การดึงออกมาก็จะดึงออกมาจากที่ของเก่าที่สะสมไว้ในกระดูก คนที่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยขาดสารอาหาร นอกจากเลือดจะน้อยลงกระดูกก็จะพรุนต่อไปด้วยนะคะ ก็เกิดภาวะแคลเซียม ภาวะเกิดอาการเป็นกระดูกพรุนอะไรเงี้ย ซึ่งในตรวจของตัวเองไม่มีภาวะนั้นก็โชคดีไปนะคะ ก็สรุปก็คือว่า คือถ้าเราอันนี้ในในกลุ่มของเลือดจางของเนนะ แต่ถ้าเป็นแบบเพื่อนๆเกิดจากภาวะที่เป็นมะเร็งอย่างเงี้ย จะมากินแบบเนะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ มันจะใช้เหมือนกันไม่ได้เนาะ ถ้าสมมุติว่าเลือดจางจากการเป็นมะเร็ง หรือเพราะว่าเราไปให้คีโมอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ในอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเบต้ากลูแคนนี่ก็ตอบโจทย์ได้สำหรับในกลุ่มนั้น สำหรับในกลุ่มนี้ถามว่าตอบโจทย์ได้ไหม ก็ตอบโจทย์ได้ตรงที่ว่าภูมิต้านทานแข็งแรง ร่างกายฟื้นตัวไวแบบนี้เนาะ ก็คือมันมันก็ไม่ป่วยอะไรเยอะนอกจากมึนเวียนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแต่ถ้าเลือดเราดีอาการเวียนหัวมึนหัวมันก็จะไม่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งนะคะสำหรับทุกคนเผื่อว่าใครจะเป็นคล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วอ่ะการดูแลอาหารอย่างที่เนบอกว่าจริงๆแล้วการดูแลสุขภาพอ่ะคือว่าเราต้องตั้งหลักก่อน หลักของเขาก็คือหนึ่ง ร่างกายเราบกพร่องไหมอ่ะ ถ้าร่างกายเราบกพร่องวิธีจะรู้จะรู้ได้ยังไง เราไม่สามารถรู้ได้จากการที่ เหมือนกับ คือเนพยายามจะใช้วิธีสังเกตร่างกายแต่ เพิ่งประจักษ์วันเมื่อวานที่ว่าไปตรวจมาถึงได้รู้ว่าอ๋อเราเกิดจากภาวะที่เลือดเราจาง จากพันธุกรรมของเราด้วยนะ เพราะว่าเผ่าพันธุ์เราเป็นแบบนี้ ก็มันก็ทำให้ดีตรงที่ว่ามันแก้ถูกจุด เพราะว่าไอ้เครื่องมือต่างๆเนี่ยบางครั้งมันก็มันก็ดีนะ มันก็ทำให้เราเนี่ยแก้ตรงจุดมากขึ้นเนาะ ถ้าเราไม่ได้มีอาการผิดปกติเราก็จะไม่ไปตรวจก็ได้ แต่ถ้ามันผิดปกติการไปตรวจเพื่อให้รู้ว่าเออมันเป็นแบบไหนยังไง ตรวจเพื่อให้รู้ไม่ได้เพื่อให้ตระหนก หรือว่าให้วิตกกังวลนะคะ เออมีหลายคนเหมือนกันที่โทรมาพอพอไปตรวจแล้วจะตกใจเงี้ยไม่ต้องไปตกใจ ตรวจเพื่ออย่างสมมุติว่าอ่ะสมมุติเนะเนาะเนะไปตรวจแล้วมันไม่ได้เลือดจางเนะก็ต้องหาวิธีอื่นใหม่ว่าอ๋อแสดงว่ามันเกิดมาจากเราเครียดมากจริงๆพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเนะรู้แล้วว่าเออภาวะเลือดเราจางแล้วก็ตอนนี้ก็มากินไข่ต้มวันละสองฟองอะไรเงี้ยเพื่อจะเพิ่มเลือดอ่ะลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วน คนอื่นเนาะคนอื่น สมมติว่าเป็นมะเร็งไปตรวจ เราก็ต้องงดอาหารที่เป็นอาหารมะเร็ง เพราะว่าโรคมันเกิดจากหนึ่งพิษอ่าถ้าถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ร่างกายบกพร่องนะ คือในโหมดของร่างกายบกพร่องเนี่ยมันจะมีบกพร่องจาก ดี เอ็น เอ จากยีน จากกรรมพันธุ์ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเวลาที่กรรมพันธุ์หรือยีน เราเป็นแบบนี้แล้วมันจะแก้ไขไม่ได้นะคะ ทุกโรคมันแก้ไขได้หมด เพียงแต่ว่าคนที่เป็นกรรมพันธุ์อย่างเงี้ยต้องดูแลตัวเอง เขาเรียกว่ามากขึ้น เพราะว่าเรามีวิบากสมมุติยกตัวอย่างเหมือนคนจนอย่างเงี้ยเนาะ คนจนเนี่ยมันต้องขยันมากกว่าคนที่เขารวยมานะ เกิดมาก็รวยเป็นกองเงินกองทอง แต่คนจนเนี่ยมันต้องขยันมากกว่า แล้วข้อดีพอขยันมากกว่าเนี่ยมันรวยถาวรเลย เหมือนคนที่ร่างกายเป็นอย่างเงี้ย อย่างนี้เนี่ย เนก็จะเคร่งในเรื่องของอาหารระมัดระวัง คือเราก็จะไม่เป็นโรคที่ร้ายๆที่คนอื่นเขาเป็นเนาะ แต่ไอ้พันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ เดิมที่เนเป็นน่ะ คือไอ้โรคเลือดเนี่ย เราก็ต้องค่อยๆแก้ไขปัญหาจัดการไปอะไรอย่างนี้นะคะ หนึ่งก็คือร่างกายบกพร่องเนาะ ร่างกายบกพร่องก็ต้องเติมสารอาหาร ในส่วนของเนเติมสารอาหารเนเป็นคนทานอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเนก็จะรู้ว่าเนจะต้องกินอะไรบ้างเนาะ ส่วนพิษเกิน คนที่พิษเกินอย่างเนเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่โหมดพิษเกินอยู่แล้ว <laughs> คือไม่ค่อยจะมีพิษเท่าไหร่นะคะ ร่างกาย พิษเกินเนี่ย บางคนเนี่ยอ้วน ไขมันสะสม เป็นความดันเบาหวาน ไขมันไต มะเร็งเนี่ย เพราะเกิดจากพิษเกิน หลายคนมากเลยนะคะ เนี่ยแล้วพอเขาเปลี่ยนอาหาร เขาดื่มน้ำผักปั่น มีหลายคนมากเลยที่โทรมาหาเนว่าเขาอะไม่รู้เป็นอะไรกัน เป็นโรคเยอะเนาะ ทำไงก็ไม่หาย มาดูคลิปแล้วมาดื่มน้ำปั่นทุกวัน สาม เดือน หายกันทั้งบ้านเลยค่ะ คือเนี่ยบางคนอะแค่อยู่ในโหมดพิษเกินเนาะ ก็คือเปลี่ยนอาหารการกินมากินแบบนี้ก็หายแล้ว แล้วไม่ต้องไปเติมอาหารเสริมให้ให้ปวดหัวด้วยนะคะ ไม่ต้องสิ้นเปลืองด้วย แต่ถ้าคนที่อยู่ในข่ายบกพร่อง ร่างกายเราบกพร่องมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีการเติมสารอาหาร แล้วก็เลือกเติมให้ให้ตรงจุด อ่า เหมือนกับกินน้อยแต่กินให้ได้ประโยชน์มากๆ อะไรลักษณะแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะ มีชีวิตที่มีชีวาอย่าลืมนะคะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ข่าวดีนะคะสำหรับใครที่ต้องการวิชาอาหารปลอดภัย ตอนนี้เนจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซื้อเกลือ สาม กิโลขึ้นไป รับหนังสือฟรี หนึ่ง เล่มค่ะ ซื้อเกลือ สอง กิโลเพิ่มเงิน หนึ่งร้อย บาทได้หนังสือ หนึ่ง เล่ม และซื้อเกลือ หนึ่ง กิโลเพิ่มเงินเพียง สองร้อย ก็จะได้หนังสือไป หนึ่ง เล่มนะคะ